อันที่นี่ให้เวียดกันมันคือเวียด ให้บ่วิว
เปิดภาพมากับมันนี่บ่การบ่ค่อยดีปานใด ป้าดุงแท้ดุ ไม่แต่เออแท้เฮ้ยแต่เออแท้ สะอืดไปจักนี่บ่ อืดอืดอยู่ สบายดีเด้อป้าดุงเด้อ สบายดีป้าดุงนี่เด้อ สบายดีได้บ่นี่เมื่อยแห้งดีบ่บ่
จะเปิดเย็นอยู่บ่ทางนี้นะ
เย็นบ่ลูกเย็นบ่
ไม่ได้เปิดนี่
อนุมือสบายดีแน่ลูกอนุมือสบายดี สบายดีบ่ได้ซ้ำบาดอ๋อมือเฮียแล้วไปจักนี่ไอ้ก็มือน่ะลองดูมือนะ ใช้มือ เดี๋ยวฮะ
เฮ้ยจอดก่อนเฮ้ย แม่นะ แม่ตั้งแม่นะ
มันนึงวินหัวนะวิว พาคนเก่งไปชักจุบก่อน
มือเนี่ยชักก่อนจะนี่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 ชักแข็งหน่อยมัน
เอาวิวกระเป๋าไม่เฮียเลยลูก
ชักแข็งหน่อยมันนี่ชักแข็งหน่อยมันนี่
นั่นน่ะไปหาหมอก่อนป้าลุง
อาจจะนี่ไป
บ่สบายกระทันหัน อากาศมันเปลี่ยนบ่วิว
จุ๊บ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 เดี๋ยวกดหน่อยมัน
ไปห้องหมออะไรก็นี่วิวอะ
นั่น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 จักจังอยู่ จักจังอยู่เจนี่นะฮะ
อาเจนอาเจน
จักอยู่
อาเจนเอ้ยอ้าย อ้าย อู้อู้อู้เต้นในทางอู้
นั่งก็ช่างขี้ยากก็ดอดละก็โจะอยู่
มันเห็ดเองมันน่ะ มาวิว
เชื่อน้องปวดได้หา เอาทองมา ย่ออย่างมาได้
นกปิ๊กปิ๊กปิ๊กไปเลย อันนี้ด่าบ่กินหวานเด้อเด้อ เดี๋ยวนังบ่กินหมานี่กล้วยก็บ่กิน กินมามันไข่ยากงานเช้าตัวนะ
น้ำใส่ น้ำใส่บ่ดี กินหวานกินเย็นกินเลย
ไปเพื่อนลุงหมอยังวิวอ่ะ มาดู
จัก ลืมเลย มีกินแม่นเต้าอยู่ไปชื่อเอาวิมาดบูดเต้า เอาแบบไร เอาน้อยเอาใหญ่ มีเบิด
เอาโลดบ่
เลือกเอาด้วย
เต้าเพื่อนเนาะมีเนาะวิวเนาะ มาอดเอาอยู่เพื่อนเนาะ โอเคค่ะ
เลือกเอาด้วย
มีนะเต่างามๆคือของบีวิวได้ เต่าขี้ได้เลยวิว
เดี๋ยวเบิ่งเนาะเดี๋ยวมันขี้ได้กับเอาเนาะ มันงามก็เอา หานมให้น้องอยู่ดีพร้อมเนาะ
มีว่าเนาะวิว
ไม่อ้วนว่าอาหารปูนา บอกมีขายของถึกป่ะ
นะ
เน่เทิงทางเข้าไปห้องหมอกัน
เทิง นั่นมันเกี่ยวกับพวกอันเครื่องสำอางอะนะ ก็ต้มขนมเบียร์ยังก็มีอยู่แต่มันอัน มันบ่เป็นห่านแบบพวกนี้เลย
ชาปตะเกาเขาไม่ได้ขายส่งนะ เขาขายเบ็ดโดยเฉพาะอำหารใช่
เรื่อยๆเรื่อย
ทางโยกเยกของเขาหมอบิวเอาเด้ หาโยกเยกโยกเยกโยกเยก
เมารถเมาเมื่อนั้นจะบิวเมารถเมื่อนั้นจะเอา
โยกเยกโยกเยกเลย
มันนี่วันอย่างก็วันศุกร์บ่ลูก นี่วันศุกร์ใส่ชุดกีฬาเรียบร้อยติ บ่ได้ไปซ้ำ หมูนังกระโปดเช้าเช้าอยู่หมู วิว เวียดวิวนั่งขมอกอยู่แต่เก่า สามคนบ่ลูกไอ้
ก็หมูบ่เป็นหยังนะ
น้องเชอไอ้ต้าบ่
หมูบ่เป็นหยังหมูก็ไปเด้ หมอเนี่ยก็มื้อนึงยังเอาประตูไปเอากลางเว้น
ใครบ่
ฮะฮะ
เห็นห้ากันเนี่ย
ชื่อบัดให้แบบวิวเลยเช้า เดี๋ยวไป
พอเป็นลมอยู่รอบบ่ใหม่ จักแม่มันจักลูกแล้วเจ้า แม่ก็ให้พ่อแม่ลูกก็ให้พ่อลูกเลยจ้ะ
ไปแล้วหมูหายหายไปช่องสิเราก็ยอมว่า
มันจะคุ้มค่าเลยดิ แบบวิว
ไปแล้วหมูหายหายไปช่อง
ลูกกับป้าก็ซ่องอยู่แล้วว่ะยินเสียงไห้ก็ว่าลูกโตลบอีกแล้วก็ผัวแล้วว่าน้ำคลิปคือว่าเอาชื่อบ่ใหญ่โอ้ยละ หาจอบหาช่องมึงนะวะ มันคันบ่ลูก
ท่าน ยังนอนเลย มันนอนมันเป็นตัวเหมือนทางก็คืน จะได้ตื่นจะได้ตื่น
มัน
อยู่ดีเนี่ยมันต่างกับตัวนอนบ่รับได้หน่อย มันบ่มาคันเก่าฮะ
นั่นหอแต่วิวทางงามนี่บ่ เลยทางงามแน่นะวิวเนาะ
จังน้อยเนาะจังน้อยเนี่ยวิเนาะ จังน้อยก็เหาะทางงาม
เห็นมันบีไรเด้ใช่ทางงามนี่วิว แลดิดดิดไปแล้ว ให้วิวถือรางวัลที่หนึ่งนี่นะนะวิว
ท่านทางไหนอีกลูก
โฉมทางให้รถนี่
โอ้เนี่ยน้องกับน้องเสียงเนี่ยนะ
หมดแล้วเฮียวิว
น้องสิน้องบ่น้องเลยขี่รถเอ้ยตาย
หมดแล้วเฮีย
ขี่รถก็ลำบากลำบากวนเลย นั่นน่ะ
เราจะได้ก็หาทางงามหน่อยบุวินหัวนะ ทางงามในเฮือนเอาเฮือนนายนะวิวงามใช่ไหมเอ้าหันกระเป๋าไปตัวอีกเลย
เพื่อนได้อยู่ท่วง
หอดวงเวียนได้วิว หอดแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ววิวเลย
นอนหลับ
มาแล้ว เอ้ยไม่รู้ละ
คนที่หลายเนี่ย
มาดิ หายดูยังไง
มาขวดมังกรแล้วจึงมาซื้อนม
น่ะอ๋อน้องนี่น่ะเราก็มาถ่าได้น่ะตากแดดอยู่เราก็คือบ่ลงอยู่ ลุงหมอ
เราสิเมื่ออะไรวะ
คน
จอดรถไปทาง
วันพระจอดพระจอด
เพิ่นมาซักเราเพิ่นแค่ตรวจขี้แห่เชื่อ
โอเค
ตรวจขี้แห่แล้วก็ตรวจเบิ่งมือ ตรวจเบิ่งหลัง น้อง
ที่นี่ก็
จะคนนี้จะคนมึงดูเออได้คิวจะคิวได้อันนี้
ห้องยัง เดี๋ยวนี่นะห้องยังมึงนี่ นี่น้องห้อง
ไป
โอ้ย
เฮ้ยซักก็ไปเนี่ยเอายามากินนี่ลูก เอายามากินมันเศร้ายาเฮาบ่มีเด้ มันแต่ยาหัวกูดนะยาดีไข่ชื่อ มันบ่ได้มียาดีท้อง ไปไปน้องว่ะ ไปไปลง ไปละไป ซักให้ไม่ตุ๊ไปน่ะซักให้ไม่ป้าพี่
ซักไปหน่อยขนาดนี้ครับ
นั่งค่ะลูกนั่งค่ะ
<laughs>
โอ้ยนะบางนี่ไม่ป้าบ่นะวิวไม่ป้าบริษัท
อะไรกินเหรอ ทั้งหมด
บ่ช้าลูกจ้า
ถามดูถามไม่ป้ามาตรวจยังจะถามดู
มาต่อยา
เออเป็น มาแต่บ้านไหนนี่
นะแพก
ฮะ
นะแพก
น้าแพกบ้านน้องมูนเหรอ
เออแม่นแหละ
มาไกลเติบเนาะ
เออ
<laughs>
ฮะ ตรวจไปตรวจ ทอดบ่เขาแล้วบ่
แพทย์ไปยังมาตรวจน้องมาตรวจไม่ตู้นี่
นี่เป็น แพทย์
มาตรวจไม่ตู้เด้อ
ยังมีเป็นตำรวจโอ้ คนยากเลยตำรวจ
แต่บ้านน้าเพกเราอะ ว้ากี่คุณอยู่ รอคิวก่อน รอคิวอย่างนี้น้องบิว
เวลานั่งหมูมันเป็นอื่นแล้วว่าเขาไปอบแต่บ่อน เขาห้องปวดก่อนนะ ฉันจะอบ อบหนัง เดี๋ยวแล้วก็สิอบก่อนอันว่ามันขึ้นเลย
เจนี่ อ่าโอ้ มาให้กำลังใจเอ้ยบ่เออสู้ๆเอ้ย สู้ๆเอ้ยบิวเหรอ อืม อืมเอ้ย
คุณน้อยๆ โอ้ยคุณน้อยๆเออ
เออ
ใหญ่มากใหญ่เรื่อยแหละ
ช่วยกัน
น้อยเป็นซี่ ได้สักเดือน
4 เดือน เข้าหาเดือนแล้ว ได้ลูก เฮ้ย หัวอาย เอ้ยเอ้ยแบบนี้ อ่ะเดี๋ยว เอ้ย มืดเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ อยากนอนอะไรแบบนี้นะ เห็นบ่เอ่ยมาหาหมอ ยังลูกว่ายัง เดี๋ยวน้องนี่เหรอ เอา เอา หน้าเสาเลย หน้าเสาบ่หันเลย
แม่น้อง จมเลย
เออเออเอออยู่
จมเลย
หายดีเหรอบิว
ขายดีสำหรับขายขายดีสำหรับขาย เองเห็นเขา เขาเอง
ตอนไหนใจเย็นแท้ เดี๋ยวรอเนาะพี่น้องเดี๋ยวรอเพิ่นเข้าไปตรวจว่าผลตรวจเพิ่นเป็นจังใดเนาะป้าลุงเดี๋ยวมารอติดตามอีกเทื่อนึงเนาะ นางหมดสภาพเลยเมื่อยพี่น้องเมื่อยหักเต็มเมื่อคืนนี่แหละเนาะแต่เมื่อคืนนี่หักเวลาแล้วห่างบิว
อุบัติเหตุ
รถยังรถบิวบิวได้นี่
ราคาบ่
ตื่นมาเพิ่นหักอีกรู้สึกเพิ่นเมื่อยถ้าเพิ่นหักแล้วเมื่อย
บ่ออก อ้วกซื่อ
มันบ่ออกเลย
นุนขึ้นชื่อนะ
บ่แม่นกินทั่วทีบบ่ลูกเอ้ย
<laughs>
บ่เด้ไป
ไปฮอตคิวแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ
เขาไปเล่นน้ำอะไร
<laughs> ไปฮอตคิวแล้วเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ตูดตูดเสียงเพลงบาดนี่
บ่ซักบ่ซักซัก
เออบริษัทหมอยาเบิ่งกันเจ้า
ลุงไปซักหรอกลุงหมอไปซักหรอก
ยาเบิ่ง
ลุงหมอบ่ซัก
ตรวจเบิ่งชุกละ
คนเก่ง
อ้าใส่ยังกี่แหกคักแท้อันนี้
เก่งเลย
กวดบางเลขนั่นน่ะตินะ มันสิขึ้นเลขนะชมเด้อ
มาเบิ่งเด้อบิวมีไข่บ่หรือบ่มีนี่
จะเบิ่งเองอยู่แล้วมันขึ้นเลขหยัง
ลุงหมอหูนะคนเก่งนะ
ตุน เออไปตุน
เฮ้ยไปตีมันเด้อ
เห็นไหมแต่เพิ่นน่ะของคนเด้อ
กระตุ้นม่อน
เด้อให้เบิ่งลุงหมอจำท้องเด้อ ใช่ใช่ใช่บังหาโอ้ยหมดกัดหมดกัด เรียบร้อย คนเก่งคนเก่ง
ของบ่ทันนี่ เก็บไปทางหันไปทางกระเช้าน่ะ หายจังนั้น
ไว้ละไว้อันบ่ให้จะหาวเลยค่ะให้ถุงยางให้ถุงยาง
ฮะ กูเป็นทักแทนกัน
เป็นยังบิว อ้านอนคักแท้
อันนั้นคือว่ามีแต่ข้าวเที่ยง
ตอนเช้าก็มากินเพื่อนตอนเที่ยงเขาแล้วก็ตอนแรกมาเมื่อ
สิแม่นสิแม่นสิแม่นแล้วเขาไล่ข้าวเที่ยงเด้เนาะ
กระเพาะ
ไล่ข้าวเช้าข้าวเที่ยงแม่นเลยเว้ยกัน ลุก
<laughs> นึกว่านี่โอ้
เอ้ย
เก่ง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 
เก่งอันนี้มีคนเก่งดีเว้ย
นี่เสียงไหนนั่งเอ้ยเจนนี่ให้เลย
เออเพิ่นว่าบ่ไป
เอาแล้วมาออกว่า
ข้าหนึ่งขนาดข้าหนึ่งนะ
เลย <laughs> ทำมือเก่งวะลูก เก่งแล้วคนผู้สาวเลยไงเลยนั่งในตู้ปะลูก
เอากระเป๋าเข้ามาในลูก
เสียงเพลงจะได้บ่ได้เลยนี่ สักแม่เอ้ยสักมือเก่งยังเดือก้นบาดนี่
ยาทงยางมาอีกเด้อเฮ็ดอะไรอย่างห้า
เดือแต่ก้นแล้วบาดนี่ อย่าปีนนะอย่าปีนนะพี่มาไหม มาไหม เอ็ดดอกเอ็ดตกเลย ลุงหมอให้เลย
บ่ได้ซื้อเกิดบ่ได้ซื้อเกิด
เพิ่นว่าเป็นยังลูก ลุงหมอบอกว่าเป็นยังกินนี่
ไทย เอาเนี่ย
ไปใช้ยืนเพิ่นไปยืนแนวในขี้ฝุ่นนะ
บ่ได้ซื้อเกิด
เออ
ซักก้นหรือบ่
บอก
เอาบ่กล้าซักเอาซักแม่
บ่ได้ซื้อเกิด
เออ
อ่ะ
นี่เว้ยอาจจะนี่บ่
เอามา
น้องจินี่บ่ลูก
เอาไปเช็ดนะ บอก
เปลี่ยนกันบ่เอ้ยบิวซักมือสิบ่ น้องจินี่ซักก้นสิบ่ น้องจินี่บ่ซักน้องจินี่บ่ได้เป็นหยัง
ไอ้นี่ให้แล้ว ไอ้นี่ให้แล้วนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปหาเอื้อยมันวะ
ไง เดี๋ยวเราเอายากับซักก่อนบัดนี้เนาะไปพี่น้องเอ้ย วัดประมาณเกือบล้านจากล้านปลายไปจากเนาะเด็กหน่อย เป็นห้องยังโด
ต้องคนได้ลูกคนให้แล้ว
เสือไทเกอร์ สิงโตเลยค่ะ ฮะ สิงโตได้อ่อน ปลาเลยค่ะ ปลาไม่ยังโด ฮะ ฟิก ฟี นี่ค่ะ ชีส ฟีด ฟีด <laughs> มันกระเบื่อเลย มันกระเบื่อไหมยัง มันจะไฟ โอ้
ยังไงนะ
อุ้ยอุ้ยบ่ไปยังหนูบ่ไปยังหมดกัดหมดกัดเฉยๆไปไปบัดนี้ป้าลุงเนาะไป กลับบัดนี้ รอ ตู้รอยาเนาะตู้จ่ายเงินจักหัวเท่าไหร่ ไปไปไป บ่เจ็บลูกคนเก่งคนเก่ง
ไม่ เอาไปไปนะ
เอ้ยเอ้ย
บ่จิตต้องแต่ก็มันฮ้อน
เอาเพิ่นแน่บาดนึงเฮ็ดดู ฮะ
เจ็บก้น
บ่เจ็บดอกเฮ็ดดูเฮ็ดเดี๋ยวน้องนี่เอาเพิ่นแน่เห็นไว้ไว้ไว้
มันก็เช้า
1 2 3
โอ้ยน้องตื่น เออเอาเพิ่นแน่ เป็นจังได เอ้ย เออ เออ
มันหัวบ่บิว
ไม่น้องเบิ่งนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันหัวบ่บิว
เออเบิ่งดูเอ้ยเฮ็ดดูเอ้ยเฮ็ดดู นึ
เอ้า
เฮ็ดเองอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อาเจนเอ้ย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  อาเจนน้อยเอ้ย โดนได้อยู่ มายาใช่กะ เนาะ อาจากน้องนี่เด้อ เดี๋ยวดู ว้าย เจอน้องแห้งไหมจ๊ะเจอห้องก้อนห้องน้องก็ได้น้องเดียวหาเจ้าก้อนได้ อ่ะว่าวันนี้ยองน้อง
เจ๊ เจ๊
กูเอ้ยไปดู
เจ๊
เฮ้ย อู้ อู้ ถ้าไม่ถามหมอบอกว่าเป็นหยังลูก
น้ำใส
ฮะออกกัน
น้ำใส
น้ำใสเป็นหยัง
ต้องใช่
ฮะน้ำใสเป็นไข้
ต้องใช่บ่ดี
คือจังว่าเป็นเพิ่นบอกว่าให้กินหยังแน่
กินกระเล่ม
มวยกับหยังอีก
กับ ขนมหวาน
อ่า
กับขนมเคี้ยว
เออ แต่เพิ่นบ่ให้กินบัดนี้ว่าลูกบ่ให้กินน้ำเย็นบ่ หยุดก่อนเด้อมันเด้อเด้อ
คือจะว่าผมบอก
แต่กินเนี่ยบัดนี้มันเป็นอีกแล้วบัดนี้เอามาแล้วมา ตัวละ
เฮ้ยคือยังนี่
ปฏิทิน วันที่ลูกละเบิ่งดูเดือนหนึงก็ไม่เดือนหนึงแน่นี่
ไปจักว่า
เด็กวันที่ 1
นางห่างตัวเองไม่ถูก ห่างกับบ่ เมื่อมาห่างแม่ เออ ห่างน้องให้เลย
เป็นงง เป็นงงมังกรจะสองคุ้ม เดินชามบีนา เดินสี่เมษาเดินหา พฤษภา เดือนหกมิถุนาเดือนเจ็ดกรกฎาคมแปดสิงหา
มันกับเช้าเลย
ใจ สแน็ค